สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยยี่กีนะคะ เป็นยี่กีออกทุก 5 นาทีค่ะ ผลนะคะน้องฟ้าก็เอามาจากในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มน้องฟ้าก็จะมีบอร์ดรายงานผลแล้วก็แนวทางที่น้องฟ้าลงให้นะคะ ผลก็เริ่มตั้งแต่รอบที่ 173 ค่ะ จนถึง 189 นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ใช้จริงนะคะ วางในกลุ่มนะคะ และเข้าดีค่ะ พี่ๆก็สอบถามว่าใช้สูตรอะไรนะคะ น้องฟ้าเลยมาแบ่งปันสูตรกันนะคะ วันนี้มากับสูตรปัก10บนนะคะ วิธีกดก็คือกด2ตัวบนและรูดหน้าค่ะ จากนั้นก็กดเลขที่เราได้มานะคะ มาดูสูตรกันค่ะ น้องฟ้าดูหลักร้อยนะคะของ3ตัวบน และหลัก10นะคะของ2ตัวล่างนะคะนำมาบวกกันค่ะ จากนั้นให้บวก2ทุกรอบนะคะ2เป็นเลขคงที่ค่ะ บวก2ทุกรอบเลยค่ะ3นะคะ บวก4เป็น7ค่ะ บวก2นะคะ ก็ได้9นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ 9 0 1 2 3 4 ค่ะ ในกลุ่มนะคะน้องฟ้าจะให้6ตัวนะคะ แต่ว่าสูตรนี้สามารถเล่น5ตัวได้ค่ะ จะเล่น5ตัวหรือ6ตัวก็ได้นะคะ ปัก10บนนะคะ เราดูหลัก10ของเลขบน เรากด2ตัวบนรูดหน้าแล้วก็เลขตามนี้เลยค่ะ พอรอบที่174นะคะ ออกผลแล้วออก397นะคะ เลขบน หลัก10คือ9ก็คือ ตัวเลข9นี้เข้านะคะ เลขเข้าค่ะ รอบถัดไปค่ะ3บวก5นะคะเป็น8ค่ะ บวก2ก็ได้10ค่ะใช้0ก็นับเพิ่มขึ้นไป0 1 2 3 4 5นะคะ หลัก10นะคะคือเลข1ค่ะ เลข1เข้านะคะ เลขเข้าค่ะ3บวก8ค่ะเป็น11นะคะ ก็คือใช้1บวก2ค่ะ ได้3 3 4 5 6 7 8ค่ะ รอบนี้หลัก10คือเลข4นะคะ เลขเข้าค่ะ6นะคะ บวก9ค่ะเป็น5บวก2ได้7ค่ะ7 8 9 0 1 2นะคะ รอบที่177ค่ะ ออก604หลัก10คือ0ค่ะ เลข0เราเข้านะคะ6นะคะ บวก4ค่ะเป็น0ค่ะ ได้2บวก2นะคะ ก็ได้2ค่ะ2 3 4 5 6 7ค่ะ หลัก10ของเราคือเลข7นะคะ เข้าตัวสุดท้ายพอดีค่ะ7เลขเข้านะคะ 9 นะคะ บวก 8 เป็น 7 บวก 2 ได้ 9 ค่ะ 9 0 1 2 3 4 นะคะ รอบนี้นะคะ หลัก 10 เป็นเลข 6 ค่ะ เราไม่มีเลข 6 เลยค่ะ รอบนี้จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ เล่นปักนะคะ น้องฟ้าก็แนะนำค่ะ หลุดรอบแรกก็ทบเลยนะคะ ทบในรอบถัดไปนะคะ ก็คือรอบนี้ 3 บวก 8 เป็น 1 บวก 2 ก็ได้ 3 นะคะ 3 4 5 6 7 8 ค่ะ หลัก 10 นะคะ เป็นเลข 7 ค่ะ รอบนี้นะคะ เลขเข้าค่ะ 7 รอบนี้นะคะ ก็ทบได้นะคะ ดูกันต่อค่ะ 4 บวก 4 เป็น 8 ค่ะ บวก 2 ก็ได้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลัก 10 ค่ะ คือเลข 3 ค่ะ เรามีเลข 3 นะคะ เลขเข้านะคะ ก็คือสูตรยังไปต่อได้นะคะ ถ้าสูตรไหลก็คือไหลยาวเลยนะคะ 4 บวก 5 เป็น 9 บวก 2 ได้ 1 1 2 3 4 5 6 ค่ะ หลัก 10 คือเลข 3 ค่ะ รอบนี้เข้านะคะ 7 บวก 5 นะคะ เป็น 2 ค่ะ บวก 2 ได้ 4 5 6 7 8 9 นะคะ หลัก 10 ค่ะ คือเลข 4 ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ 4 เข้าค่ะ 6 บวก 7 ค่ะ เป็น 3 บวก 2 ได้ 5 ค่ะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ หลัก 10 คือ 7 ค่ะ เราก็มีเลข 7 นะคะ เลขเข้าค่ะ 8 บวก 1 เป็น 9 บวก 2 ได้ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ หลัก 10 คือ 4 ค่ะ เลขเข้านะคะ 2 บวก 9 เป็น 1 ค่ะ แล้วก็บวก 2 นะคะ ได้ 3 4 5 6 7 8 นะคะ หลัก 10 คือ 5 ค่ะ เลข 5 เราเข้านะคะ 3 ค่ะ บวก 6 ค่ะ เป็น 9 บวก 2 ได้ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ หลัก 10 คือเลข 5 นะคะ 5 เข้าค่ะ 0 บวก 0 ก็ได้ 0 ค่ะ บวก 2 ได้ 2 2 3 4 5 6 7 ค่ะ หลัก 10 นะคะ คือ 7 ค่ะ ตัวสุดท้ายพอดีนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ 6 บวก 1 เป็น 7 ค่ะ บวก 2 ได้ 9 ค่ะ 9 0 1 2 3 4 นะคะ หลัก 10 ค่ะ คือเลข 2 นะคะ เลขเข้าค่ะ ก็สูตรนะคะไหลดีนะคะ หลุดแค่1รอบค่ะ ก็สามารถไปต่อได้นะคะ หากเจอหลุดอีกก็แนะนำให้ดูก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าไหลมายาวพอสมควรนะคะ ก็เป็นสูตรที่น้องฟ้าใช้วางในกลุ่มนะคะ พี่ๆสามารถนำไปลองใช้ได้เลยกับยี่กี5นาทีค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ อยากมาเล่นยี่กีกับน้องฟ้า ก็สามารถทักเข้ามานะคะ แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ